อาวุธ
อ้าว <laughs> ระเบิดใส่ตัวเอง โอ้โห ตายเลย เปียกหมดเลย
ไม่ไม่ไม่ทันแล้วไม่เชื่อไม่เชื่อเกือบลื่นหัวแตก
เกือบลื่นหัวแตก อ้าว ระวังลื่นนะ เอาไหมเดี๋ยว
ว้า วเกือบลื่นหัวแตก
เออ ครับ
Pepper Family อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ป๊าป้าจะมาขว้างเรื่องสงกรานต์กาอุ้งเองแต่ก่อนจะมาขว้างอย่าลืมกดติดตามช่องป๊าป้านะครับ
ก็อีก เนี่ยมาดูอาวุธเราก่อน
อาวุธเรา
นี่ โอ้โห มีสิบลูกเลยมั้งเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป้าจะขว้างไปช่างหมาป่าเลยครับ
Nope.
งั้นงั้นหมาป่ายิง
อ้าวหนึ่งสองสาม
มันกิ้งไปแดดด้วย
<laughs> วิ่งไปแล้วไปดูดิ ไม่แตกเลย ไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยมันอยู่ในรถ
ให้อุงอิงนะ อุงอิงช่วยหาดิ อ้าว นี่อยู่นี่ <laughs> อ้าว ทำยังไงดี
เอาเราจะเอาอุปกรณ์นี้ของอาวุธของป๊อปเปอร์นะครับดู
อ้าว หนึ่งสองสาม โอ้ ไม่แตก เป็นลูกโป่งลูกใหญ่นะครับ แตกยาก
มันต้องต้องผู้ป้าต้อง
ใส่น้ำน้อย
กว้างกว้างไม่ถึงงามแหลมนะ
อ่า ลองดูสิ ขว้างใส่ต้นไม้เลย ฮึบ
นี่ปุยเทพมา
ไม่แตก
พ่อพ่อเหยียบมันสิ
นี่ขว้างใส่หนามนี่ นี่
ฮะ
นี่ขว้างใส่หนามนี่ครับ
น้ำไหน
นี่ อ่ะ ไปหยิบมา
กลัว กลัวตรงไหนแตก
<laughs> กลัวต้นไม้ได้ไง นี่ขว้างใส่น้ำนี่เลย หนึ่ง สอง สาม ฮึบ ฮึบ แตก แตกไปแล้วครับ หนึ่งลูก
ถ้าถ้าถ้าคว้างเยอะใส่หนามมันก็จะแตกแล้ว
ใช่ อ่า นี่ ยกอาวุธมาใกล้ๆ อ้าว มีผู้ช่วยด้วย
คุณพ่อ
อุงอิงกับปอร์เช่
พ่อครับพ่อใส่ ใส่เยอะมันก็จะระเบิดทรายตุ้ม
ตุ้มเลย อ้าว โยนใส่ต้นไม้ หนึ่ง สอง สาม แตก
ไม่ทันเลย
ไม่ทันดูเลย อ้าว ลูกต่อไป
อาวุธของป๊อปเปอร์นะครับ อีกครั้ง อ่ะสีแดง
อย่า อ่า ไหน ไหน ขอดูสีแดงหน่อย ฮึบ นี่
เมื่อวานป๊าป้า เห็นเห็นลูกโป่งแจกฟรีด้วยครับ
ครับ ลูกโป่งแจกฟรี ที่เซเว่นเหรอ
มันไม่ใช่ครับ
อ๋อ
อีกสองสุดท้ายระเบิดฟ้าเลย
อ่ะ ยอด ตุ้ม นี่
กระเด็นเลย
<laughs> กระเด็นมาใส่เปเปอร์เลย เอาเอาอีก ลูกต่อไป
พ่อพ่อมันตอนหนามแหลมตรงนี้ทิ่มเอาอ่ะ
ครับ เอาลูกต่อไป จะหมดหรือยัง
หมดยังยังไม่หมดหนึ่งสองสามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮึบ อ้าว
มาถึงสองแบบนี้เลยสี่อันเลย
<laughs> ได้ครับ ไป ไม่แตก เอากระเด้งกลับคืนมา อ้าว เอาไม้ขว้างแรงๆ
ต้องต้องต้องโดนหนามหนามแหลมที่แน่แน่
ใช่
หนึ่งสองสาม
ย่อ เอาขว้างเลย
พลังพลังระเบิดพลังนี่นี่เหมือนมะนาวเลยอะ
เออ
นี่มันเหมือนมะนาวเลย
อ้าวขว้างสิ ระเบิด
ฟ้าจงฟ้าหนึ่งสองสาม
ว้าว โอ้โห
กระเด็นเหมือนกันเลย
ครับ
เมื่อกี้ป๊าป้าเห็นระเบิดไอขึ้นมา
มาดูผลงานก่อน
อาวุธ อาวุธอาวุธ
นี่ <laughs> เละ
เละเทะเลย
เละเทะเลย อ้าว ขอดูแบบใกล้ๆครับ อ้าว ว่าง หนึ่ง สอง สาม ฮึบ อีเกือบกระเด็นใส่หน้า <laughs> อาจจะหมดแล้ว เหลืออีกสี่ลูก
หนึ่งสองสามพ่อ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 ดูป๊าป้าระเบิดทรายนะดู
ครับ ตืด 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 หนึ่ง สอง สาม พร้อมแล
พร้อม้แล้วไป
ว ตุ้ม อ้าว ลูกนี้ ระเบิดฟอร์ครับ ไม่ระเบิด
ต้อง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 เอาน้ำแหลมครับคุณผู้ชม
อ๋อ ได้เลย อ้าว ขว้างให้โดน ตุ้ม นี่ <laughs> ห้อยเลย โอ้โห เปียก สุดยอด อ้าว ไปอีกสามลูก เร็ว จะหมดแล้ว
ดูดูป๊าป้าดูอาวุธ
อ้าว
อาวุธ
อ้าว <laughs> ระเบิดใส่ตัวเอง โอ้โห ตายเลย เปียกหมดเลย
ไม่ไม่ไม่ทันแล้วไม่เชื่อไม่เชื่อเกือบลื่นหัวแตก
เกือบลื่นหัวแตก อ้าวระวังลื่นนะ เอาไหมเลย
ว้า วเกือบลื่น
เออ ครับ อ้าวเหลืออีกสองลูก สองลูกสุดท้าย จะระเบิดใส่ตัวเองอีกหรือเปล่า <laughs> อ้าวพร้อมหรือยัง ถือดีๆนะ ระเบิดใส่ตัวเองเปียกแน่
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง อึ๊บ ตุ้ม ไม่แตกอีกแล้วครับ
พ่อคะพ่อพ่อพ่อไม่แตกอ่ะพ่อเอาไปเอาเอามาให้พ่อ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 
อุ้ย ดูสิ โอ้โห ตรงนี้
ค่ะค่ะ
เละเทะไปหมดเลย อ้าว เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม ฮึบ ตุ้ม นี่
คุณผู้ชมมันโดนหนามแหลมที่ทิ่มไปแล้วเลยโอ้โหเลย
<laughs> อ้าว ลูกสุดท้าย อ้าว ไหนขอดูลูกสุดท้ายหน่อย สีอะไร
สีม่วง
เอาพลังสีม่วงไป
พลังพลังสีค่ะ
ฮึบ ตุ้ม หมด
พ่อครับพ่อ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 
นี่ ไม่เหลือเลย
พ่อครับพ่อ
ครับ
พ่อเราต้องไปซื้อใหม่แล้วอะ
ใช่ อ้าว วันนี้ก็บอกเพื่อนๆก่อน หมดแล้วลูกโป่ง
ลูกพ่อพ่อ
ดูผลงาน
พ่อพ่อ พ่อมันจะมันกระเด็นใส่ป๊าอยู่ตรงนี้
นี่ นี่หนึ่งอัน อ่ะ หมดแล้วครับ บอกเพื่อนๆก่อน
เอออย่าลืมกดติดตามช่องป๊าป้าด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ป๊าป้าด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ